สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ekka Channel ครับ พบกับ vlog ครูบอลนะครับ วันนี้ครูบอลจะมาทำการแต่งหน้าแต่งตัวนะครับ เพื่อถ่ายท่ารำนะครับ ชุดฉุยฉายฮะเนา ซึ่งเป็นเพลงรำเดี่ยวนะครับ ที่ได้รับถ่ายทอดท่ารำนะครับ จากท่านรองศาสตราจารย์ ดรสุภชัยจันทร์สุวรรณหรือว่าครูน้อยศิลปินแห่งชาติของเรานะครับ มีครูช่วยฝึกซ้อมก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ฤทธิเทพภาวิรันหรือว่าครูเอนะครับ อีกท่านหนึงก็คือครูโอปอนะครับ อาจารย์นิติพงษ์ทับทิมหิน ครับวันนี้ก็จะถ่ายเพื่อนำไป เอ่อออกรายการนะครับ เป็นรายการของคณะศิลปนาถนะครับ ที่จะ on air ทางเพจ Facebook แล้วก็เอ่อ YouTube Account ของคณะศิลปนาถนะครับ จะมีทุกเดือนของบอลเนี่ยจะ on air ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูบอลจะไปแต่งหน้าก่อนก็คือแต่งหน้ากับครูโอปอนะครับ วันนี้บุญบาปบารมีหน้ามากๆ เป็นบารมีใบหน้า พี่กาย อ่าสวัสดีพี่กายนะครับ
สมูสมีสมูสมี
เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันดีกว่า
ตอนเดี๋ยวไปลงผิวนะแล้วค่อยเดี๋ยวมา เอาบางๆไม่ต้องไม่ต้องให้มัน ดูให้มันเสมอกับหน้าก็ได้
น้องริวแล้วก็น้องแบงค์นะคะ
ย้อมเลยเหรอย้อมสีเหรอ
ไปไปถ่ายรูปกันก่อน
อันนี้เราไปไหนกันจ้าน้องออน ถ่ายที่ไหนฮะ อ่า อุ้ยเหยียบ ขึ้นบันไดไม่ได้ง่ายเลยนะ เหยียบ เหยียบกระโปรง
กระทงสีทิพย์ซะด้วย ไอ้ย่อ ล่อจังซานี่ ครับแล้วก็วันนี้ก็พบกันในครูบอล
ไม่ได้เป็น
Channel ใช่ป่ะ
เอกา Channel โอ้ได้ดูจริงไหมเนี่ย
อ๋อเอก เอกา Channel
พี่กาถ่ายเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วครับ ก็รวบไปเลย สาม เดือนนะครับ แล้วก็เตรียมเตรียมชุดมา สามชุดนะครับ
อืม
ก็
อันนี้ให้ดูเต็มตัวนิดนึงเออ
อันนี้เป็นของเดือนธันวาคม อันนี้เป็นของเดือนตุลาแล้วก็อันนี้เป็นของเดือนพฤศจิกาครับ วันนี้ก็ตั้งใจดูครูบอลครับ
ปังมาก
เพราะว่าต้องปังแน่นอนครับครูบอล
อุ้ยอวยขนาดนี้ต้องล่ำให้เต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็รอเวลาถ่ายนะครับ กำลังเคลียร์สตูแล้วก็จัด prop อะไรต่างๆอยู่